สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว <laughs> วันนี้อยู่กับอะไรครับ เกมผี
The House
ชื่อว่า The House นะฮะ เป็นเกมบนอะไรนะ เว็บไซต์ มาถึงมุกมันให้เราเล่นเลย
ก็ลุยกันเลยครับ
รออะไร ลุยเลยโอ้ยมีเสียงเคาะประตูด้วยเชดมันบอกว่าเราอยู่ในห้อง
เคาะเลย
อยู่ในบ้านแล้วเว้ย เชดห้องแรก Dining Room อะไร อะไร
รูปภาพรูปภาพเลยน่าจะเป็นรูปภาพของครอบครัวนี่แหละ
อ๋อเหรอไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว
เสียงเพลงไม่สุดยอดเลยว่ะ
มา
ไม่มีอะไรให้ดูนอกจากภาพ
หาดิ
เฮ้ย ไอ้สัสเอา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 
อืม
คือมีให้คลิกแค่ตรงนี้ใช่ไหม
เหมือนกับไม่ให้ไขปริศนาทุกอย่าง
เอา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 ไอ้สัส
ใจเย
ไม่วิ่งผ่านด้วย
็ นๆอ่า
เอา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 
หามา
จะเล่นกันเหรอเอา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 
อืม
ไอ้สัส
ฉีกรูปแดงไปเลย
มีมีมีหัวใจเต้นด้วยมีหัวใจเต้นด้วยเออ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 กดแม่งรัวเลยเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ กดให้เป็นเพลงเลยไปเดี๋ยวแต่
เอาเอายังไงไอ้ยา
เคาะอยู่นั่นแหละเดี๋ยวไปเปิดแป๊บนึง
เอาไงเอาไงต่ออ๋ออ๋อ อีสัตว์ตกใจเลย
บอลแตกอ่าแล้วกดอะไรคราวนี้
แล้วไงต่อ เชี่ย โอ้ยสัตว์
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเปิดให้ นี่ก็รีบโผล่ไปเชียว
เชี่ยแม่งบิดหัวออกมาเลย
ห้องน้ำนะครับ bathroom ห้องที่สองนะฮะ อ่าตอนนี้มีอะไรจิ้มบ้าง
อะไรอะ
Happy birthday
Happy birthday mom สุขสันต์วันเกิดแม่ We know that you are suffer from อะไรไม่รู้อะ but we're sure that you will be fine soon. Love you.
มันแปลว่าเจอกันเร็วๆนี้อะไรสักอย่าง
อืม
โอเคนี่ก็ร้องจังเลย
กดกดกด ขี้ขี้ <laughs> ยังไม่ได้ขี้เลยกดน้ำเลย
เทสไงพี่น้ำยังไหลดีเลย
อะไรมีอะไรให้กดอีก <coughs> เอากดเข้าไป
น้ำไม่ไหลละน้ำหมด
ไหนดูดิมีอะไรโผล่มา
<laughs> กูตกใจก่อน
เสร็จโอ้ครัว
กูตกใจก่อน เย้ ผีเยอะผีเยอะ Come on come on
โผล่มาดิวะ เฮียโผล่มาดิวะ เอาไอ้สัตว์กดไม่ได้แล้ว
งั้นกูกดละ
ไอ้เหี้ยกดชักโครกเรียกผีเหรอวะ
เช็คอยู่ นี่ก็แช่นะ โอ้ดิ เฮ้ยกลัวอะไร
โอ้ยแม่งพุ่งออกมาเนี่ย กดชักโครกเรียกผีเหี้ย
เฮ้ยต้อง กลัวหรอก
Come on man come on come on man come on man กดตรงไหนวะ
Come on ใจเย็น
ไหนดูหน่อยตรงนี้มีอะไรบ้าง มึงกู้
ไม่มีอะไรพี่เป็นส้วม อ๋อกดจนน้ำแม่งเปลืองน้ำใช่ไหม
มีอะไรให้กดบ้างวะ เอา
You are now inside the house.
The house ตอนแรกนี่ มันย้อนกลับไปตห้องแรกนี่เหมือนเดิมไม่มีอะไรแล้ว
เชื่อ
เออเหมือนเดิมเลย
เฮ้
ทำไมไปห้องต่อไปดิ
ไม่ไปแล้ว
เขาดูมาเอาไอ้เหี้ยแม่งย้อนมาย้อนเลย
เป๊ะ เชะเชะ
กูรู้แล้วไอ้ควายกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เชะเรียบร้อยกูทันมึงแล้วไอ้เวร มาเลยมาเลยเย้ เอ๊ะ มันเกินไหมไอเวนเย
เออ กู้รู้ กูรู้ กูรู้ไอ้ควายเหี้ย
โต๊ะ
อันแน่
เย้
แน่อันแน่กูรู้แล้วไอ้ควาย
ไม่ได้แดกกูหรอก มาเริ่ม The bedroom birthday อะไรสักอย่างช่างแม่ง
ต้องมีต่อไปดิ
เนี่ย
อะไรอ่ะ ยายาพิษ
เออ เฮ้ยเฮีย
ยาพิษมีอะไรวะ อะไร I love you to
I love you too It
kiss
you will not have
the I will not leave you ฉันไม่ทิ้งเธอ ฉันสัญญา ฉันสัญญา อ๋อ เหมือนแม่มันตอบมาเว้ย บอกว่า รักมาก แล้วก็จะไม่ทิ้ง
เย้มาแล้
เย้เย้
วแม่มึงมาแล้ว
แม่แม่ แม่เล่นกูเลยไอ้เหี้ย เนี่ยอะไร อะไร
น้ำ น้ำเต็มแก้ว
เติมเติมน้ำให้ละเติมน้ำ แม่มาเติมน้ำให้ไอ้เหี้ย
โอเคสงสัยปลาที่บ้านไม่ค่อยดีนะน้ำแดงเชีย
มันดำเนี่ยวะ
กูดำอ่ะ
อ้าวอ้าว
เอาแล้ว
อ๋อนี่เป็นเลือดแล้วกูว่าละเป็นเลือดแล้ว
ใจเย็นนะครับคุณแม่ กูจะกดอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะมาบ่อยแล้วนะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ตอบแล้ว มาม้ามาม้ายังไงมาม้า
จ้าไม่มา
นั่นไงนั่นไง
อ๋อชินละ บายบาย
กูมาตบหน้ากู
Next room
กินกินมีไฟ
กินไฟ Next room ครับเจอกันห้องถัดไปนะฮะ
Kitchen โอ้นี่ kitchen เหรอเนี่ย
นี่ห้องครัวเหี้ย ต้องแต่งต้องแต่งเชียว ต้องแต่ง
เฮีย
อ่ามา ดูปฏิทินกันดีกว่าวันนี้วันที่ห้า
อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
ไม่เป็นไรข้ามไป
นั่นไอ้เหี้ยตุ๊กตาน่ากลัวว่ะ
เหี้ยกูตกใจ สัตว์ ฮะ เออ
เออ
พอมึงเคโฟ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ สงสัยมัน
เสียงอะไรวะ
เสียงห้องน้ำเมื่อกี้มึงชักโครกมันยัง <laughs> ไม่ยังไม่ดีเลย
ระบบออโต้
เออแม่งกดแล้วแม่งค้างหรือเปล่า อย่าโผล่มานะกู กลัวนะ
เนี่ยเดี๋ยว
โอเคกลับมาหน้าเดิมสัตว์ สะดุ้งเชียว
คือต้องการให้ดูอะไรวะ
โอ้ยอ๋อ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
แน่แน
ฮัลโหล
่ แหมมันเข้าบ้านไปสิงตอนปสอง
อ๋อนั่นแน่
นั่นแหละ
นั่นแน่ เฮ้ยแม่งหลายเว้ยเล่นคนเดียวกูว่ากูก็หลอนอยู่เลยนะ
กลัวดิไม่เล่นอยู่แล้วคนเดียวอ่ะ
เออก็แน่
นี่ลงมาแล้ว
ดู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 
วิส
มิสเตอร์มาติน สกอตสกู ไม่ใช่มิสเตอร์เลยเซนต์มาตินสกอตสกู
เออมันจะเป็นมิสเตอร์ได้ไงมันเป็นกระเทยได้ไงเนี่ย
ชื่อโรงเรียนเซนต์มาตินสกอตสกู
มิสมาเรีย
ติวดีการ์ดมิสมาเรีย เซนจูรี่ จูลี่อ่ะ โหหน้าโคตรโบราณเลยอ่ะ มึงจะเต้นทำไมเนี่ยหัวใจเนี่ย
อ่ะตอนนี้เราจะกดอะไรก่อนดี
เอาตุ๊กตาเลย วัดใจไปเลย
เอา
กดเลย
ไม่กลัวอยู่
นั่นไงนั่นไง มีอะไรมีอะไร
แกว่งแกว่งแกว่ง
มีอะไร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 
แกว่งแล้วแกว่ง
มีอะไรมีอะไรนั่นแน่
แน่
เหี้ย
อุ้ย
สัตว์ หลายว่ะ
แม่งมานี่นี่กูตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
หลายว่ะเออ
ดูไปดิทีอีกรอบได้ไหม
หลายว่ะ ไม่ได้ละมันไม่ให้ดูละ ห้องนอน
เย้เดี๋ยววิ่งรูม
ห้องนอน ลุงลุง
เย
ใคร้มา
อันนี้มิสเตอร์สตีฟมาตินแน่เลยผมว่า อ่าแม่งเป็นพ่อของโรเจอร์ โรเจอร์เฟเดอเรอร์นะ
เชียนึกว่าโกโรเจอร์
<laughs> อืมเดี๋ยวนะเจอคนนี้มั้ง เดี๋ยวจะเอเราไม่มี
นั่นแน
นั่น่
แน่ นั่นแน
นั่นน่ะ
่
โอ้ยเหี้ยสงสัยมันสงสัยมัน
นั่นแน่มี มีหลบตามีหลบตา
เอ๊ะ
ลายลาย
มิสเตอร์มาตินเป็นคนขี้เขินนะครับ อ่า
เฮีย
เปลี่ยนโหมด
นั่นแน่
นะอ่า
นั่นแน่นั่นแน
มาตินมาตินเซลหน่อยไม่ได้
่
เซลหน่อยนี่โกรธ
เฮ้ยเฮ้ย
งอน sorry
sorry and
goodbye
goodbye sorry I am so lucky to be you อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
Always
เราฉันจะรักเธอตลอดเสมอใช่ไหม
ประมาณนั้นเลยพี่
What the fuck
แน่มิสเตอร์มาตินหลบตายสิ
กูว่ารูปภาพต้องมีอะไรแน่เลย
ต้องเปิดวิทยุก่อนดิพี่ไม่ทำฟิลไม่เปิดไม่ได้วะ
ก็เนี่ยมันก็เปิดให้อยู่แล้วตึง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 เฮ้ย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 
เอ้ยปืน นะกูกลัวปืน
ยิงยิง
ยิงดิ
นั่นไง
แน่แน่มาตินผูกไทยมาใส่สูทได้ครบนะครับ
นั่นไง สัตว์ร้าย นั่นแน่
พร้อมหรือยัง
โอ้ยยา ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ What happened
ผมว่ามันต้องไปอาบน้ำห้องน้ำเมื่อกี้แหละ มาติน see you
โอ้ย headshot
ใจ
headshot
เชี่ย
ตกใจหมดเลยเหี้ย headshot The room corridor corridor คืออะไร
เย้เปิดไฟได้ด้วยปิดไฟแป๊บแป๊บเอ้ยเปิดปิดเอ้ยโอ้
ไอ้ยาไอ้ยา มีเงามีเงา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดดิเปิดดิ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มาอีกแล้ว
What the fuck
เตรียมตัวสร้างท่าเตรียมพร้อมทำหน้าหล่อๆเตรียม
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะ
เอาแล้วนะ
I saw I'm sorry to God ขอโทษพระเจ้า สำหรับ I have done แปลว่าอะไรวะ I love my family รักครอบครัวฉันแล้วก็
I have done
ฉันคิวฉันฆ่า ครอบครัวของฉัน เพราะว่าฉันรักครอบครัวของฉันฉันจึงฆ่าประมาณนั้นว่า Is the only thing I can do stay together with them forever แค่ว่าอยากจะอยู่กับเขาด้วยกันตลอดไป
มันต้องทำขนาดนี้ป่าวะ
คือฆ่าเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปประมาณนั้น
อ่ะเตรียมตัวขอบคุณพระเจ้าเสร็จแล้วนะครับ
จัดไปชิวไป
แล้วพร้อมหนึ่งสองสาม
มีอะไรมีอะไร
โอ้ย
ไอสัตว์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 
จบแล้วมึง พอแล้วมึงโอ้ยชีพไฟช็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ย เปิดไฟดิ
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยมาแล้วมา
ที่คิดหาพ่อกู
โอเคจบแล้วเนาะ จบแล้วใช่ไหม
โอเคจบ
นี่ไม่ใช่เรื่องจริง Message story have been made up ทุกอย่างคือทำขึ้น เหี้ยอะไรสักอย่าง
หรือเราแต่งขึ้นมา
อ๋อคือเรื่องนี้แต่งขึ้นมา
ประมาณนั้นแหละ
เชี่ยคนไทย